ได้นะครับ เรียนพี่น้อง ประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ การแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยในวันนี้ ประกอบไปด้วย นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุรเดชประธานคณะทำงานด้านนโยบายของพรรคเพื่อไทย และตัวผมประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย ขอเรียนว่าประเด็นที่จะแถลงข่าวในวันนี้ เป็นประเด็นเกี่ยวกับการต้อนรับ สมาชิกใหม่ของพรรคเพื่อไทย นะครับ ซึ่งนำโดยนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ และทีมงานนะครับซึ่งประกอบไปด้วย นายแพทย์ชาญศักดิ์วัชรงค์ และร้อยตำรวจตรีชุมพลพรหมวิเชียร นะครับ ก่อนที่ อาจจะให้ท่านได้กล่าวแสดงความรู้สึกนะครับผมขออนุญาตได้นำเรียนประวัติ ของนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์นะครับซึ่งมีประวัติการทำงานการศึกษาตลอดจนประสบการณ์ที่น่าสนใจหลายอย่างดังนี้นะครับ ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทแน็กโคแลนด์จำกัด นะครับ เป็นนายกสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาไก่พื้นเมืองไทย เป็นอุปนายกสมาคมนกพิราบ แข่งนานาชาตินะครับ นอกจากนั้นแล้วประวัติการศึกษาของท่านก็เป็น ท่านจบ สัตวแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จบหลักสูตรประกาศนียบัตร หลักสูตรผู้บริหารชั้นสูงภาคภาษาอังกฤษจากสถาบันศศินทร์นะครับ แล้วก็ที่ผ่านมานั้นท่านเป็นผู้ดำเนินรายการคุยจริงใจสไตล์หมอชัยนะครับ ซึ่งมีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ติดตามรายการ นี้เป็นจำนวนมากนะครับ ก่อนที่คุณหมอชัยจะกล่าวแสดงความรู้สึกในโอกาสที่ จะได้เข้ามาร่วมทำงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการนะครับ ผมขออนุญาตให้คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุรเดชในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะทำงานด้านนโยบายของพรรคเพื่อไทย ได้กล่าวแสดงความรู้สึกและกล่าวต้อนรับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ขอบคุณมากครับท่านเลขาผมคิดว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสสำคัญ พรรคเพื่อไทยที่มีหัวใจเป็นเพื่อประชาชนอยู่นะสิ่งที่สำคัญเรามีจุดยืนแล้วก็เป็นทำนโยบายในการที่จะเป็นประโยชน์โดยมีหลักสำคัญในการสร้างรายได้ลดรายจ่ายและขยายโอกาส ประชากรที่เป็นเกษตรกรเป็นส่วนใหญ่ของประเทศและคนที่ ถือว่าเป็นคนที่ เป็นทุกข์ที่สุดในขณะนี้นั่นก็คือว่าสิ่งต่างๆที่ผลผลิตต่างๆแล้วเนี่ยนะฮะออกมาเนี่ยรายได้เนี่ยไม่เยอะ เพราะฉะนั้นเรากำลังต้องเกาให้ถูกที่คันเพราะฉะนั้นการที่ทำนโยบายก็คือต้องระดมสมองจากประชาชน แล้วก็ผู้รู้ทั้งหลาย คุณหมอชัยเองก็ในเชื่อมั่นอยู่ในแนวทางของพรรคเรานะครับแล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ คลุกคลีอยู่กับเกษตรกรมาเกือบตลอดทั้งชีวิตนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยท่านไม่ใช่คลุกคลีธรรมดาหากแต่ว่าได้สกัดเอาความรู้ความเข้าใจคือถึงชีวิตแล้วก็มีโอกาสเปิดหูเปิดตา นะฮะในในเรื่องของแนวทางทางออกเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับท่านได้สมัครที่จะเข้ามาร่วมกับพรรคเรานี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งแล้วเราเองเนี่ย ต้องเรียนเชิญขอความรู้จากท่านนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับประชาชน เพื่อในการสร้างรายได้เพื่อให้เกิดเกษตรกร เป็นเรื่องของเกษตรกรรมใหม่ๆเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆเป็นความรู้ความวิทยาการใหม่ๆด้านการจัดการเพื่อให้ประชาชนเราพ้นทุกข์จริงๆในโอกาสนี้ผมขออนุญาตต้อนรับท่านนะครับแล้วก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งไม่ใช่ยินดีให้กับพรรคครับแต่กำลังยินดีให้กับประชาชนขออนุญาตเรียนเชิญท่านคุณหมอชัยได้ได้กล่าว แนะนำตัวเองแล้วก็ได้ให้แนวคิดที่เป็นกำลังใจให้กับประชาชนครับ
สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณกรรมการบริหารและผู้นำของพรรคเพื่อไทยทุกท่านนะครับต้องขอขออนุญาตถอดแมสนิดนึงครับ
ได้ครับ
คือผมเองเนี่ย เหตุที่สนใจที่ก้าวเข้ามาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยเนี่ย ที่จริงแล้วผมสนใจพรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่สมัยยังเป็นพรรคไทยรักไทย เมื่อเกือบยี่สิบห้าปีที่แล้วนะครับ และเหตุที่ผมสนใจพรรคเพื่อไทย ก็เพราะว่าพรรคนี้เนี่ย มี ดี เอ็น เอ บางอย่างที่ผมคิดว่าตรงกับใจผมมากๆตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว คือพรรคนี้เป็นพรรคที่ มีสไตล์ในการทำการเมืองในแบบที่เรียกว่า เน้นการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ใช้เทคโนโลยีคิดแบบก้าวหน้าเน้นประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นพรรคที่ เวลาพูดอะไรแล้วเนี่ย เวลาพูดถึง แนวทางในทางวิชาการอะไรก็ตาม ตลอด ยี่สิบห้า ปีเนี่ยผมเห็นพรรคนี้ทำได้ทุกที ก็คือเป็นพรรคที่ พิสูจน์มาแล้วครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่ตัวเองคิดวิเคราะห์ และสามารถประยุกต์เอาองค์ความรู้ทางวิชาการเนี่ยมาสู่ภาคปฏิบัติ และสามารถส่งมอบผลงานให้พี่น้องประชาชนได้สัมผัสได้เป็นรูปธรรม นะครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ ที่เป็นเหตุให้ผมสนใจที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้ พรรคเพื่อไทย แม้ว่าจะมีความก้าวหน้า ในวิธีคิด วิธีการมองเรื่องเศรษฐกิจของประเทศเรื่องการพัฒนาประเทศเนี่ย พรรคเพื่อไทยเอง ก็ยังมีความ พูดง่ายๆว่า ยังให้ความ respect กับมรดกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยอยู่พอสมควร คือพูดง่ายๆเป็นพรรคที่มีความสมดุลในเรื่องของการ คิดเรื่องของความก้าวหน้าทางด้านการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ ในขณะเดียวกันก็มีสมดุลของการ ให้การความสำคัญกับเรื่องมรดกทางวัฒนธรรมพอสมควรนะครับ แต่ว่า ใน มุมที่ผมสนใจมากที่สุดที่จะเข้ามาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทย นอกเหนือจากอุดมการณ์ภาพรวมที่มันสอดคล้องกันแล้วเนี่ยนะครับ ผมเห็นว่าพรรคเพื่อไทย เป็นพรรคการเมืองที่ มีความจริงใจ กับพี่น้องเกษตรกร มากที่สุดเท่าที่ผมเห็นมาในในวงการเมืองของประเทศไทย และก็เป็นพรรคที่เอาจริงเอาจัง เอาจริงเอาจังแบบมืออาชีพมากที่สุดในการที่จะพัฒนาภาคการเกษตรของไทย และด้วยแนวนโยบายเศรษฐกิจการเกษตรของพรรคเพื่อไทยแบบนี้เนี่ย มันจึง challenge มันจึงดึงดูดให้ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ผมน่าจะ ก้าวเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพรรคเพื่อไทย ถามว่าภาคการเกษตรของไทยเนี่ย ที่พรรคเพื่อไทยเอาจริงเอาจัง จะพยายาม ยกระดับพัฒนาภาคการเกษตรของไทยให้ได้เนี่ย มันท้าทายอย่างไร สำหรับผมแล้วเนี่ย ภาคการเกษตรของไทย ถ้า พัฒนาไม่ได้ ถ้ายังถูกปล่อยไปตามยถากรรมเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยไม่มีทางที่จะหลุดพ้น จากกับดักของประเทศที่รายได้ปานกลาง ซึ่งประเทศไทยตกอยู่ในฐานะ ประเทศรายได้ปานกลางมาหลายปีเป็นสิบปี เหตุผลใหญ่ๆผมคิดว่าก็เกิดจากการที่ไม่สามารถ ไม่สามารถที่จะพัฒนาภาคการเกษตร ให้ก้าวหน้า ขึ้นมาได้อย่างแท้จริง ถามว่า ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้น ประเทศไหนก็ตาม ถ้าหากว่ามีประชากรของประเทศ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเมืองไทย เจ็ดสิบ ล้านคนภาคการเกษตรเลี้ยงดูคนอยู่ ยี่สิบแปด ล้านคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ถ้า ยี่สิบแปด ล้านคนเนี่ยยังถูกทิ้งไว้ข้างหลัง ยังไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้เนี่ย ประเทศนั้นไม่มีทางไม่มีทางก้าวหน้าต่อไปได้ เพราะฉะนั้นจะจะทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าได้โจทย์ใหญ่ก็คือจะทำยังไงให้ภาคการเกษตร ให้พี่น้องเกษตรกร ยี่สิบ กว่าล้านคน หลุดพ้นจากภาวะยากจน ประเทศไทยนะครับ ภาคการเกษตรของเราเนี่ย เราใช้ปัจจัย ทางเศรษฐกิจ เยอะมากกว่าทุกภาคนะครับ ในแง่ของที่ดินเนี่ยเราใช้พื้นที่ทางการเกษตรหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านไร่โดยประมาณ คิดเป็นประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศไทยทั้งหมด จากสามร้อยยี่สิบล้านไร่นะครับเราใช้กับภาคการเกษตรเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ประชากรประชากรที่อยู่ภาคการเกษตร สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมครับเยอะมากๆถามว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าล้านไร่เนี่ย แต่ละปีภาคการเกษตรของเรา generate หรือสร้างรายได้ได้เท่าไหร่ ปีหนึ่งปีหนึ่งตัวเลขนิ่งมาหลายปีเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน บาท หารออกมาแล้วเฉลี่ยต่อไร่นะครับภาคการเกษตรทำ จี ดี พี ได้แค่ปีละหมื่นบาท หมื่นบาทต่อไร่ต่อปีนะครับ เอาว่าเยอะไหมครับ น้อยมากๆประเทศที่เขาก้าวหน้าแล้วในทางการเกษตรเนี่ยเขาประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย จี ดี พี ต่อไร่ต่อปีเนี่ย ไม่มีน้อยกว่า ห้าหมื่น ครับ อย่างน้อยๆก็ ห้าหมื่น ขึ้นบางประเทศ แปดหมื่น บางประเทศแสนหนึ่ง ประเทศไทยเนี่ย จี ดี พี พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย ทำรายได้ยังไม่หักต้นทุนนะครับแค่รายได้เฉยๆเนี่ยปีหนึ่งแค่หมื่นบาท เดือนไม่ถึงพันบาท น้อยมากๆนะครับไอ้นี่เป็นเหตุที่ว่า เป็นเหตุที่ทำไมภาคการเกษตรของของเราเกษตรกรเราจึงยากจนอยู่ นะครับ ถ้าหากว่า เราจะพัฒนาการเกษตรเราต้องถามให้ได้ว่าทำไมประเทศไทย ภาคการเกษตรไทยจึงเป็นแบบนี้ เกษตรกรไทยทำไมถึงยากจน ผมเองเนี่ยโชคดีว่าในช่วงประสบการณ์ในชีวิต ผมได้ ผมมีกัลยาณมิตร ที่เป็นเกษตรกรจำนวนมาก แล้วก็ในเพื่อนผมที่เป็นเกษตรกรเนี่ย มีทั้งคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำเกษตรแล้วรวยนะครับ กับเพื่อนผมจำนวนมากที่ทำเกษตรแล้วจนจน นะครับ แล้วด้วยเพื่อนสองฝั่งเนี่ย ผมเนื่องจากผมสนิททั้งสองฝั่งผมคุ้นเคยทั้งสองฝั่ง ผมมองเห็นเลยครับว่า วิธีคิดวิธีทำ กิจกรรมทางการเกษตร คนทำแล้วรวยรวยยังไงทำทำยังไงต่างจากคนทำแล้วจนยังไง พี่น้องครับ ภาคการเกษตรของไทยเนี่ย เหตุที่ทำแล้วจน มีหนึ่งเลยครับ ประสิทธิภาพการผลิต นะครับ ภาคการเกษตรของไทยเรานี่เป็นเกษตรน้ำฝนเป็นส่วนใหญ่นะครับ คืออาศัยน้ำฝน เป็นส่วนใหญ่ แต่พืชเนี่ย ท่านทั้งหลายทราบไหมครับพืชนี่ชอบน้ำนะครับแต่พืชไม่ชอบฝน คนทั่วไปบอกโอ้ยน้ำฝนมาดีจริงๆพืชเนี่ยชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำฝน ผมพูดอย่างนี้ท่านอาจจะสงสัย คือน้ำฝนเนี่ยมันน้ำมันดีครับแต่พืชชอบน้ำที่มาถูกกาลเทศะ ยามที่ขาดมันต้องการเติมยามที่ล้นมันไม่อยากได้ แต่น้ำฝนเนี่ยบางทีมันมาไม่ตรงกาลเทศะ มันมาเยอะเกินไปบ้างมาทิ้งช่วงบ้างอย่างเนี้ยความแม่นยำในเรื่องของ น้ำ ก็ไม่มี นะครับเพราะฉะนั้นเกษตรของไทยในภาคการผลิตเนี่ยมันเป็นเกษตร ต้องพูดว่าเป็นเกษตรที่ ยุค ไดอะล็อกเลยครับเป็นเกษตรเกษตรยุคโบราณเกษตรที่อาศัยธรรมชาติ คนที่ทำเกษตรแล้วรวยเขาเป็นเกษตรก้าวหน้า เกษตรก้าวหน้าคือมีความแม่นยำ การให้น้ำแม่นยำการให้ปุ๋ยแม่นยำนะครับแต่เกษตรล้าหลังเนี่ยก็คือตามยถากรรมใช้ทำเคยทำยังไงก็ทำแบบนั้น นอกจากนี้ ภาคการเกษตรที่ยากจนเนี่ย มักจะผลิต สินค้าทางการเกษตร ในแบบประเภทที่ไม่ไม่คิดถึงการตลาดนำยกตัวอย่างนะครับพี่น้องครับ อย่างปลูกข้าวเนี่ยนะครับประเทศไทยปลูกข้าวหกสิบเก้าล้านไร่ พื้นที่ปลูกข้าวนะครับคิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ ของพื้นที่เกษตรทั้งหมด ในสี่สิบสี่ เอ่อ หกสิบเก้าล้านไร่เนี่ย เราผลิตเกินการบริโภคในประเทศหนึ่งเท่าตัว ที่เหลืออีกครึ่งหนึ่งต้องพึ่งพาการส่งออก เวลานี้ เวลาผลิตข้าวเปลือกมาเนี่ย ต่อไร่โดยเฉลี่ยแล้วถ้าไม่เจอฝนตกไม่เจอน้ำท่วมไม่เจอฝนแรงนะครับ ไร่หนึ่งทำ รายได้สุทธิหักต้นทุนแล้วเนี่ยเหลือประมาณพันบาทเองนะครับ ในหลายๆพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ทำแล้วขาดทุนด้วยนะครับ อย่างหกสิบเก้าล้านไร่นี่ที่ปลูกข้าวเนี่ย มีถึงยี่สิบเจ็ดล้านไร่ ที่ไม่เหมาะสมเลยกับการปลูกข้าว คือปลูกไปแล้วผลผลิตไม่ดีขายแล้วก็ขาดทุน เพราะฉะนั้นผลผลิตนอกจากจะไม่ดีแล้วตลาดก็ไม่ดีด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมคิดว่า ประเทศไทยถึงเวลาที่จะต้อง ผ่าตัด ภาคการเกษตรกันครั้งใหญ่ เราอาจจะต้องพาราไดม์ชิฟเลยครับก็คือ กระบวนทัศน์ในการมองภาคการเกษตร ต้องเปลี่ยนใหม่หมดนะครับจะทำอย่างไรให้เกษตร ภาคการเกษตรของบ้านเราเนี่ย ก้าวจากเกษตรล้าหลังชิปไปเป็นเกษตรก้าวหน้า เลือกปลูกในสิ่งที่ นะครับตลาดต้องการ ผมยกตัวอย่างนะครับ พวกเราครับทุเรียนเนี่ยนะครับ ทุเรียนไร่หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นหมอนทองนะครับ ไร่หนึ่งผลผลิตประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย โล กิโลหนึ่งขายจากหน้าสวนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ไร่หนึ่งทำเงินเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย คูณหนึ่งร้อยยี่สิบ แสนแปดหมื่นบาท ต้นทุนแค่ไร่ละ สองหมื่น กว่านะครับ เพราะฉะนั้นหักต้นทุนแล้วเหลือกำไรไร่หนึ่งเกินแสนห้า แต่ปลูกข้าวเนี่ยไร่เท่าไหร่ครับ เหลือกำไรเต็มที่ไร่ละพัน ปีหนึ่งทำสองรอบเต็มที่ก็สองพัน มันผิดกัน ผิดกันมหาศาล และเมืองไทยเนี่ย เราผลิตทุเรียนปัจจุบันนี้ คนไทยกินทุเรียนแค่ หนึ่งจุดสี่หก กิโลนะครับ ต่อคน ประเทศที่กินทุเรียนมากที่สุดบริโภคมากที่สุดคือประเทศอะไรครับ ประเทศที่บริโภคมากที่สุดคือมาเลเซียครับ มาเลเซียต่อคนต่อปีนี่กินทุเรียน สิบเอ็ด กิโลนะครับ จีนนี่ตัวเลขเมื่อปี สองพันสิบหก เมื่อย้อนหลังไป หก ปี มีการสำรวจคนจีนเนี่ยที่เราเห็นว่านี่ เรียกว่าคลั่งไคล้กับทุเรียนไทยเนี่ยครับ กินทุเรียนต่อหัวประชากรแค่สองขีดกว่าเองนะฮะ สองขีดกว่านั่นคิดเป็นทั้งประเทศทั้งประเทศเมืองจีนกินทุเรียนปีหนึ่ง สามแสนตัน มีการประมาณการตัวเลขนะครับอีกอีกประมาณแปดปีข้างหน้า สองพันสามสิบ ปี สองพันสามสิบ คนจีนจะกินทุเรียนเพิ่มขึ้น จากสองขีดกว่าเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล คนจีนแค่กินเพิ่มขึ้นสองขีดกว่าเพิ่มเป็นหนึ่งกิโล หนึ่งจุดหนึ่ง เพิ่มไม่ถึงยังไม่ถึงกิโลต่อคนนะครับ ปริมาณทุเรียนที่ต้องป้อนตลาดจีน ต้องการถึงล้านห้าแสนตัน ทุกๆหนึ่งกิโลที่คนจีนกินทุเรียนเพิ่มขึ้น เราต้องการพื้นที่ปลูกทุเรียน มากขึ้นหนึ่งล้านไร่ ต่อหนึ่งกิโลนะครับ ถ้าคนจีนเศรษฐกิจกำลังโตแบบติดจรวดเนี่ย ถ้าคนจีน บริโภคทุเรียนเท่ากับคนมาเลนะครับ แปลกนะคนจีนเชื้อสาย คนจีนมาเลอินโดฟิลิปปินส์อะไรพวกนี้นะครับ ชอบกินทุเรียนนะครับ ถ้ากินเท่ากับ มาเลนี่ต้องใช้พื้นที่ปลูกทุเรียนสิบล้านไร่ พื้นที่ปลูกข้าวทั่วประเทศเนี่ยที่ไม่เหมาะสมเนี่ย ถ้าเราสามารถแปลงไปเป็น ไปทำเกษตรด้านอื่น พื้นที่ไหนปลูกเหมาะที่จะปลูกทุเรียนปลูกได้ไหมผมว่ามีฮะ ในหกสิบเก้าล้านไร่นี่ถ้าเราเปลี่ยนสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบกว่าล้านไร่เนี่ย เปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเพราะว่าปลูกข้าวยังไงก็ขาดทุน นะครับ ถ้าสามารถ บางส่วนไปเหมาะที่จะปลูกทุเรียนปลูกทุเรียน ข้าวโพดเนี่ยนะครับกำไรต่อไร่ เหลือสุทธิมากกว่าข้าวข้าวเปลือก เวลานี้ข้าวโพดเนี่ยเมืองไทยผลิตแค่สี่ล้านแปดแสนตัน เราต้องการเกือบแปดล้านตัน ข้าวโพดเราก็ขาดจะต้องสามล้านตันทุกวันนี้ต้องนำเข้า ถ้าหากมีการส่งเสริมให้ปลูกข้าวโพดในพื้นราบ ซึ่งรายได้สุทธิกำไรสุทธิต่อไร่ดีกว่าการปลูกข้าวเนี่ย ทำไมเกษตรกรไทยจึงไม่ควรจะปลูก ถ้าปลูกพื้นราบได้ดีเนี่ยนะครับ ประโยชน์ประโยชน์มันจะได้มากกว่าหนึ่งเด้งนะครับ เพราะมันจะไปลด การปลูกในพื้นที่สูง พอลดการปลูกในพื้นที่สูงเนี่ย ปัญหาเรื่องมลภาวะที่เกิดจากการเผาซังข้าวโพดก็จะน้อยลง อันนี้มันได้ประโยชน์สองทาง กากถั่วเหลือง นะครับเมืองไทยผลิตแค่แค่สามแสนตัน แต่เราต้องเราต้องเมล็ดถั่วเหลืองนะฮะ เราผลิตแค่สามแสนตันเราเราใช้ปีหนึ่งสี่แสนห้าสี่ล้านห้าแสนตัน อีกสี่ล้านตันเนี่ยเราต้องไปเสียเงินนำเข้า ประเทศไทยปลูกได้ครับและกำไรดีกว่าปลูกข้าวอีก นะครับ อย่างกรณีของหญ้าก็เหมือนกันครับ เมืองไทยเนี่ย ถ้ามองในแง่การเลี้ยงสัตว์นะครับ การเลี้ยงวัวเนี่ยประเทศยุโรปอเมริกาประเทศหนาวๆเนี่ย ปีหนึ่งปีหนึ่งมันหนาวต้องแปดเดือนสิบเดือนเนี่ย หญ้าเนี่ยมันขึ้นยากนะครับหน้าหนาวมันก็ไม่ขึ้น ของกินให้กับวัวเนี่ยอาหารการกินยากนะครับแต่เมืองไทยเนี่ยหญ้าหญ้าอากาศมันอย่างนี้น้ำอย่างนี้เนี่ยปลูกหญ้าได้ทั้งปี และปลูกหญ้าหนึ่งไร่เนี่ย ถ้าเทียบกับปลูกข้าวนะครับ หญ้านี่ประมาณสี่สิบวันตัดได้รอบหนึ่งปีหนึ่งตัดประมาณสักสิบรอบ รอบหนึ่งทำเงินประมาณ สองพัน ไร่หนึ่งทำเงินปีละสองหมื่น สองหมื่นต้นทุนต่ำกว่าปลูกข้าวครับเพราะฉะนั้นต่อไร่เนี่ยมันก็จะ ทำเงินมากกว่าเยอะ ดังนั้นภาคการเกษตรของไทย มันถึงเวลาแล้วที่ ต้องยกเครื่องกันใหม่ต้องผ่าตัดกันใหม่ เราไม่ควรจะปลูกอะไรที่มัน oversupply ควรจะเลือกปลูกที่ตลาดต้องการ ตลาดต้องการในที่นี้ทั้งทดแทนการนำเข้า ทั้งอนาคตตลาดโลกกำลังสดใส นะครับเราต้อง ยกเครื่องการผลิตในประเทศไทย ทุกวันนี้ ถ้ายังผลิตแปลงเล็กแปลงน้อยนะครับ การจะใช้เทคโนโลยีใช้เครื่องจักรกลให้เกิดความคุ้มค่าในทางเศรษฐกิจเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ดังนั้น จะทำอย่างไรจะชิปภาคการเกษตรของไทยไปสู่ภาคการเกษตรก้าวหน้า เป็นเกษตรแปลงใหญ่ มีการใช้เทคโนโลยีการผลิต ที่ก้าวหน้าและมันพิสูจน์แล้วว่า คนที่ทำเกษตรในแนวเกษตรก้าวหน้าเนี่ย เขาไม่ใช่เกษตรกรยากจนนะครับเป็นเกษตรกรที่ร่ำรวย ดังนั้นเนี่ย ทั้งหมดนี้ ก็คือความท้าทายที่ ทำไม ผมเองจึงตัดสินใจ ที่เดินเข้ามาในพรรคเพื่อไทย มาขอร่วมงานที่จะร่วมกับทีม ทีมยุทธศาสตร์ที่จะจัดทำนโยบายภาคการเกษตร เพราะว่าความฝันครั้งใหญ่ของผมในชีวิตก็คือ จะทำอย่างไรให้พี่น้องเกษตรกรไทย นะครับ สามารถยกระดับ ฐานะความเป็นอยู่ ก้าวขึ้นมาได้เมืองไทยนะครับภาคการเกษตรถ้าที่ผมบอกว่า ภาคการเกษตร จี ดี พี ต่อไร่แค่หมื่นบาทต่อไร่ต่อปีเนี่ย เราไม่ต้องเอาเท่าประเทศที่เขาเจริญมากๆแล้วห้าหมื่นแสนหนึ่งนะครับเอาแค่สามหมื่นบาทต่อไร่ต่อปีนี่ ท่านเชื่อไหมครับ จี ดี พี เราจะเติบโตเท่าไหร่รู้ไหมครับ จากภาคการเกษตร จาก หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน นั่นคือหมื่นบาทต่อไร่ถ้าเป็น สามหมื่น บาทต่อไร่มันจะเพิ่มขึ้นอีก สองจุดแปด ล้านล้าน สองจุดแปด ล้านล้าน ถ้าเอา multiple multiply effect เอาคูณแค่ สองจุดห้า มันแปลว่าเจ็ดล้านล้านนะครับ จะเติม จี ดี พี ให้กับประเทศไทยมาจากภาคการเกษตรอีกเจ็ดล้านล้าน เจ็ดล้านล้านนี่มันจะเป็นโอ้โห เศรษฐกิจไทยมันจะมันจะติดจรวดเลยครับ ภาคการเกษตรเนี่ยจะเป็นพระเอก ของการของเศรษฐกิจของประเทศ อันนี้คือ คือที่มาว่าเพราะเหตุใดผมจึง ได้ก้าวเข้ามาร่วมกิจกรรมกับพรรคเพื่อไทยในวันนี้แล้วก็ อยากฝากพี่น้องว่า อยากให้พี่น้องคอยติดตามว่า แนวนโยบายและยุทธศาสตร์ด้านการเกษตรของพรรคเพื่อไทยนับจากนี้ต่อไป ที่จะ ผลักดันเพื่อไปถึง เป้าหมายที่ต้องการสร้างความ อยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ จะเป็นอย่างไรต่อไป นะครับโปรดติดตามครับขอบคุณครับ
ครับ ขอขอบคุณ คุณหมอชัยอย่างยิ่งนะครับ ในนามพรรคเพื่อไทยก็ขอต้อนรับท่านอย่างเป็นทางการ ผมเรียนพี่น้องทุกท่านว่านโยบายด้านการเกษตรนั้นพรรคให้ความสำคัญอย่างยิ่ง จากการที่คุณหมอชัยวัชรงค์นักวิชาการด้านการเกษตรนะครับและคณะได้มาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยด้วยความรู้ ด้วยประสบการณ์ของท่านที่ผ่านมาเนี่ย ผมเชื่อว่าจะมีนโยบายอีกหลายอย่างที่อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการสร้างรายได้ที่มากขึ้นให้กับพี่น้องเกษตรกรคนไทยทุกคน เรื่องของการตลาด และเรื่องการเกษตรแนวใหม่ที่ ในอนาคตมีความจำเป็นต้องใช้องค์ความรู้เข้ามาช่วย เพื่อสร้างรายได้และสร้างชีวิตให้ดีขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกร ของ คนไทยทุกคนนะครับ ช่วงนี้พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ อาจารย์มีเพิ่มไหมครับเชิญครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับเมื่อสักครู่เราฟังคุณหมอชัยนะครับวัชรงค์เนี่ยนำเสนอจะเห็นชัดว่าอันนี้เนี่ย ตอบสนองสิ่งที่ประเทศกำลังต้องการ คงจะเป็นการพลิกฟื้นผืนดิน นะครับปลูกเงินจากดินผลิตสิ่งที่ตลาดต้องการและตลาดไม่ใช่ที่ไหนนะครับรออยู่เรียบร้อยแล้ว ท่านได้นำเสนอแนวคิดที่อาจจะไม่เพียงแต่ตลาดในการส่งออกแต่เพียงแต่ตลาดภายในประเทศอย่างเช่นอาหารสัตว์ไม่ว่าจะพูดถึงเรื่องข้าวโพดเรื่องของหญ้าเรื่องของถั่วเหลืองซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ มันเรามีความต้องการและต้องนำเข้าเราชดเชยการนำเข้าเพียงแต่เราปรับวิธีคิด นะครับแล้วก็นำเสนอจัดการให้ถูกต้อง นั่นเป็นความใฝ่ฝัน นะครับแล้วท่านให้ตัวเลขว่าเพียงแต่เราเพิ่มรายได้ ของภาคเกษตรอีกสามเท่าตัวอีกสองรวมกันเป็นสามเท่าตัวเนี่ย คำว่า multiply ของท่านคือประโยชน์เนี่ยคนอื่นเนี่ยคนค้าขายต่างๆนี่นะครับเงินจะหมุนเวียนไปนะฮะ ในหลักเศรษฐศาสตร์แล้วเนี่ยเขาคิดง่ายๆว่าเกษตรนี่ขึ้นมาประมาณสามเท่าท่านให้แค่สองจุดเท่านะครับแล้วมันจะเพิ่มมหาศาลให้กับประเทศเหมือนอย่างที่เราเคยทำผ่านมาไม่ว่าเป็นรัฐบาล ไทยรักไทย รัฐบาลของเพื่อไทยที่เราทำมาแล้วในเรื่องของการดูแลภาคเกษตรแล้วทุกคนอิ่มหมีพีมันอยู่ได้หน้าตาสดใสนะครับนั่นเป็นความใฝ่ฝันและความปรารถนาของเราที่ เราได้หมอชัยมานี่ยิ่งมั่นใจว่าเราทำได้แน่นอนครับ
ต้องขอขอบคุณ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณสมาชิกพรรคเพื่อไทยสมาชิกครอบครัวเพื่อไทย ตลอดจนพี่น้องประชาชนทุกคน ที่ได้ติดตามการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย ในทุกช่องทางด้วยความเคารพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบ จบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะเชิญ คุณหมอชัยและคณะด้านหน้าเพื่อ อมอบเสื้อ เข้าเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการครับขอกราบขอบคุณทุกท่านอย่างยิ่งครับ ท่านต้องถอดสูทหรอครับ ต้องใส่แขนนี้ก่อน <laughs> ผมต้องผมใส่หลายท่านแล้วต้องบอกวิธี โทษนะครับโทษนะครับครับ
แล้วสมาร์ทเหมือนท่านเลขา
เอาถอดแมสเนาะ